สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเปิดกล่องจากร้านขายยาฝรั่งเศสนะคะ ว่าปูได้อะไรมาบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปูจะเป็นคนที่ไปเดินซื้อในร้านขายยาเองนะคะ แต่ว่าช่วงที่เวลาที่ช่วงไหนที่ไม่มีเวลาเนี่ยปูก็จะสั่งซื้อออนไลน์นะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่สะดวกที่สุดนะคะสำหรับที่ของบางอย่างที่เราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้แล้วเรายังไม่มีเวลาไปเดินเนี่ยการสั่งออนไลน์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับในการสะดวกสบายที่เราก็แค่สั่งของที่บ้านแล้วก็รอให้ของมาส่งนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาที่ได้ไปเดินในร้านขายยานะคะ ก็จะเหมือนได้ไปช้อปปิ้งด้วยค่ะ เพราะว่าในร้านขายยาฝรั่งเศสเนี่ยจะมีของให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์อะไรต่างๆ แบรนด์ต่างๆเนี่ยก็ดีมากๆเลยสำหรับใครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวฝรั่งเศสนะคะ อย่าลืมที่จะเข้าไปในร้านขายยาด้วยเช่นกัน เพราะว่าจะได้ของดีๆนะคะ ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนั่นเองค่ะ ปูก็จะมาเปิดนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ได้มาเนี่ยปูก็ซื้อซ้ำมาถึง 2-3 ชิ้นเลยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆที่ ปูก็ชอบนำมาใช้นะคะ เพราะว่าในเรื่องของการดูแลผิวพรรณดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองมากๆเลย มาเปิดกันไปดูทีละชิ้นนะคะ นี่นะคะปูก็เปิดกล่องรอไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะก็สั่งมาจากร้านขายยาด้วยเช่นกันนะคะ ก็เพราะว่าปูไม่ได้มีเวลาไปเดินเลยช่วงนี้แล้วก็ปูก็ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์บางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ จึงมีความจำเป็นที่ปูต้องสั่งออนไลน์นั่นเองค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยจะได้คือแบบว่าเราก็ไม่ต้องไปเดินให้เมื่อยขาในบางทีนะคะ ก็จะได้ของแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็น Embryolisse Lait Crème Concentrée นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่เนี่ย หมดเกลี้ยงไปแล้วนะคะ เกลี้ยงเกลี้ยงมากจะบอกว่าอันนี้นะคะ Embryolisse ตัวนี้นะคะ เป็นครีมที่มีความอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นทั้ง base ที่เป็น base primer นะคะ เป็นทั้งมอยเจอไรเซอร์เป็นทั้งที่ ใช้ทาในเรื่องของทาผิวก็ได้นะคะ ทามือก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ปูก็ใช้มาจนครบหมดแล้วทุกส่วนนะคะ คือมีวันหนึ่งที่ตัวที่ทาผิวปูเนี่ยหมดนะคะ ปูก็ หันไปหาอะไรไม่เจอนะคะ จะเอาใช้อะไรทาผิวดีนะคะ ก็มานึกขึ้นได้ว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่อเนกประสงค์จริงๆค่ะ ปูก็เลยเอามาทาที่ผิวแล้วก็มันก็ให้ความที่ชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นครีมดังฝรั่งเศสนะคะสำหรับใครที่อยู่ฝรั่งเศสแล้วยังไม่ได้ลองนะคะ ต้องมีความได้ลองจริงๆมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นครีมอเนกประสงค์แล้วก็ดีสำหรับผิวมากๆเลย เพราะว่าถ้าไม่ดีเนี่ยปูก็คงไม่สั่งซื้อมาในหลอดที่ 2 นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คือแบบใช้ทาผิวก็ได้นะคะ ใช้ทามือ ใช้ทาหน้า ใช้เป็น base primer ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ใช้เป็นได้ครบวงจร ปูเคยทำรีวิวไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็เป็นแบบ work มากๆเลยค่ะอันนี้ก็เป็นหลอดที่ 2 ที่คือแบบบางทีอยากจะแบบว่านึกอะไรไม่ออกนะคะ ขี้เกียจทาอะไรเยอะๆนะคะ พอลงเซรั่มไปปุ๊บอยากจะใช้มอยเจอไรเซอร์ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็หยิบเจ้าตัว Embryolisse ตัวนี้มาใช้เลย แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เป็นการบำรุงผิวแล้วก็เข้าไปนอนเลยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าวันใดวันหนึ่งที่ครีมทาผิวหมด หรือว่า oil ทาผิวหมด ก็ใช้เจ้า Embryolisse ตัวนี้เช่นกันค่ะ คือเป็นอเนกประสงค์ที่แท้ true มากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่2นะคะ ก็จะเป็น ของ La Roche-Posay นะคะ ก็จะเป็น Deodorant นะคะ ก็จะเป็นทาใต้วงแขนที่เขาจะไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่ทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยระคายเคือง แล้วก็ดูแลผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยประมาณ 24 ชั่วโมง แล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ปูยังไม่เคยลอง ก็ไปดู Beauty Guru เขามารีวิว ปูก็ถึงอยากจะได้ลอง แล้วก็เลยสั่งมานั่นเองค่ะ เป็นของ La Roche-Posay ที่เป็นทาใต้วงแขนนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ของ Nuxe นะคะ ปูก็สั่งของ Nuxe มาด้วยนะคะ 2 ชิ้น ชิ้นหนึ่งเคยใช้ไปถึง น่าจะประมาณ3ขวดแล้วค่ะ 3 ขวดนะคะ ก็เคยใช้มาแล้วที่เป็น oil ที่เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น oil ดังของ Nuxe ของแบรนด์ Nuxe ที่ขายดีนะคะ ขายดีมากๆ เป็น best seller ของแบรนด์เลย ก็ปูก็ซื้อมาใช้ซ้ำ เพราะว่าเขาใช้ได้ทั้งผมเอยหน้าเอยแล้วก็ผิวกายเอยเพราะว่าปูก็จะฉีดไปที่ทาตัวนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็เวลาที่ผมชี้ฟูหรือว่าผมมีความแห้งเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัวนี้ด้วย เป็นของ Nuxe นั่นเองค่ะ ที่เป็นน้ำมันที่ขายดีที่สุดของแบรนด์นั่นเองค่ะ ปูก็ซื้อมาใช้น่าจะเป็นขวดที่ 3 นะคะ อีกตัวหนึ่งปูยังใช้ไม่หมดที่เป็น shimmer ด้วย แต่ว่าปูชอบที่เป็น oil ที่ไม่เป็นในรูปแบบของ shimmer มากกว่านั่นเองค่ะ ก็เลยซื้อมาใช้ซ้ำ มาตัวอันนี้นะคะ ต่อที่อันนี้ อันนี้เป็นอยากลองมานานแล้วนะคะ ที่เป็นสำหรับที่ oil ที่เป็นแบบสำหรับอาบน้ำเป็นของ Nuxe เหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากลองแล้วก็อยากจะลองดูว่าเขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีไหมอะไรใด ๆนะคะ ก็เลยอยากลองก็เลยสั่งมานั่นเองค่ะ เป็นน้ำมันอาบน้ำเป็นของ Nuxe นั่นเองค่ะ ตัวถัดมาก็จะเป็น อาเว่นนะคะที่เป็นครีมทามือ เพราะว่าปูใช้ครีมทามือมาค่อนข้างที่จะหลายตัวเลย แล้วก็รู้สึกว่าตัวอื่นเนี่ยมันซึมช้า ปูต้องการความซึมเร็วนะคะ เพราะว่าปูไม่ชอบอะไรที่มันแบบต้องมานั่งแบบเป่าๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว ที่เป็นทามือตัวอื่นเนี่ยบางทีเนี่ยบางตัวเนี่ยเขามีความหอมแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแค่แป๊บเดียว แต่ว่าตัวของอาเว่นเนี่ยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็อยู่กับมือได้ยาวนานดีมากๆเลย คือแบบสัมผัสได้แล้วก็เนี่ยค่ะหลอดเนี้ยหมดไปแล้วแล้วปูก็ซื้อมาใช้ซ้ำนั่นเองค่ะเพราะปูรู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าเขาซึมเร็วด้วยนะคะ คือ ทาไปครั้งแรกเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองแล้วอยากจะลองสำหรับคนที่มือแห้งมากๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะฤดูหนาวเนี่ยคือถ้าเกิดว่าซื้อมาใช้นะคะทาไปครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกแบบหนึบๆนิดนึงนะคะหนึบๆในประมาณ 2-3 วิหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแห้งไปเลยค่ะแล้วก็สัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นที่อยู่กับมือของเราไปตลอดคืนเพราะว่าปูจะใช้ครีมทามือเนี่ยในช่วงที่ก่อนจะนอนนั่นเองค่ะเพราะว่าเราก็จะได้ไม่ต้องโดนน้ำล้างออกไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะครีมทามือก็จะได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะก็เนี่ยค่ะปูก็เลยซื้อมาเป็นหลอดที่2เพราะว่าใช้ดีมากๆเลยใช้มาค่อนข้างที่จะหลายแบรนด์แต่ว่าตัวนี้ชอบที่สุดเลยเป็นของอาเว่นนะคะตอบโจทย์ได้ดีมากๆให้มือที่มีความชุ่มชื้นแล้วก็มือไม่แห้งกร้านนั่นเองค่ะยิ่งหน้าหนาวนะคะโอ้โหมือแห้งแตกแบบ ยิ่งแบบล้างจานโดนน้ำได้บ่อยนะคะต้องใช้ตัวช่วยค่ะก็คือเป็นของอาเว่นตัวนี้ค่ะ มาที่อีก2ชิ้นนะคะก็จะเป็นเจลล้างมือนะคะเป็นเจลล้างมือที่ขวดจิ๋วๆก็ปูก็จะติดกระเป๋าเรื่อยเลยนะคะขาดไม่ได้ค่ะสำหรับเจลล้างมือเพราะว่าเราจะต้องทำความสะอาดมือตลอดเวลานั่นเองค่ะป้องกันเชื้อโรคนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหน้ากากอนามัยค่ะเพราะว่าปูก็สั่งหน้ากากอนามัยคือปูคิดว่า จริงๆแล้วเขาไม่มีกฎบังคับแล้วล่ะว่าใครจะใส่ไม่ใส่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราจะไปสถานพยาบาลโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะคะเราก็ยังต้องใส่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาบังคับนั่นเองค่ะแต่ว่าในที่สาธารณะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่แล้วแต่ว่าปูต้องใส่เพราะว่าไม่ประมาทแล้วก็การ์ดไม่ตกนะคะก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยก็เชื้อโรคอะไรก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็การใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะเป็นอีกทางช่วยหนึ่งที่ดีเลยค่ะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือใครไม่ใส่ก็ช่างเขาแต่เราใส่ก็เพื่อความสบายใจของเราด้วยอีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะปูก็จะมีติดไว้ตลอดเลยนะคะก็นั่นแหละปูก็เปิดมาจำนวนหนึ่งนะคะก็ทั้งหมดที่ได้เปิดมานี่ก็จ่ายไปประมาณ69ยูโร ประมาณนี้ค่ะประมาณ69ยูโรนะคะก็นั่นแหละได้ของดีๆมาใช้นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลยปูก็คือถ้าไม่ดีจริงนะคะปูก็จะไม่สั่งเจ้า2ตัวนี้นะคะ มาใช้ซ้ำนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ทั้ง Embryolisse นะคะที่เป็นครีมอเนกประสงค์แล้วก็เจ้าอาเว่นที่เป็นครีมทามือนะคะให้ความชุ่มชื้นกับมือได้ดีมากๆเลยก็เป็นอะไรที่นุ่มมือนุ่มมากๆเลยค่ะก็นั่นแหละ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและรับชมเพราะว่าปูก็หมดแล้วค่ะในการเปิดกล่องนะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ